พี่มิทีนนายเต๋ามาหรือยังคะ
เออ ยังไม่มาเลยน้อง
เห็นไหมนิวบอกแล้วแค่นี้ก็ยังมาสายไม่รู้พี่มิทีนจะไปให้โอกาสทำไม
สวัสดีครับท่านประธาน สวัสดีครับคุณหนู ขอโทษที่มาช้าครับ
โอ้วันนี้แต่งตัวดีนะ
ขอบคุณครับ ไปเลยไหมครับคุณหนู
ไปสิฉันรอนานละ อ่ะถือ ไปร้านอื่นกันเถอะ
ครับ เฮ้ยผมขอโทษครับคุณหนู ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
วางแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอก เต๋าวันนี้รีบกลับบ้านไหม
ไม่ครับ
ไม่มีใครรออยู่ที่บ้านหรอ
ไม่มีครับ
งั้นวันนี้ฉันสั่งให้นายไปกินข้าวเย็นกับฉัน
ได้ครับคุณหนู
เอ้าน้อง กลับมาแล้วเหรอ
ค่ะ
กลับก่อนนะครับคุณหนู กลับก่อนนะครับท่านประธาน
เต๋ารอนานไหม
ไม่นานครับคุณหนู
กว่าจะแอบพี่มิทีนออกมาได้พี่มิทีนน่ะเดี๋ยวนี้ตามมองเราตลอดเลย
นิว นายเต๋า
พี่มิทีน
ท่านประธานครับ
ไอ้เต๋าไอ้คางคกขึ้นบอกินบนเรียนขี้บนหลังคา
ผมขอโทษครับท่านประธาน
กลับบ้านกับพี่เดี๋ยวนี้เลยมาเดี๋ยวนี้
เต๋า
ตั้งแต่วันนี้สันไล่นายออก
เต๋า
รอผมก่อนนะครับคุณหนู
เต๋าเมื่อไหร่เธอจะมารับฉันสักที
นิวเข้าบ้านได้แล้วลุกเดี๋ยวนี้
ไม่
จะมาเพ้ออะไรอยู่นี่ ไอ้เต๋ามันแค่คนขับรถเพ้อเจ้อมาก
คนขับรถแล้วมันจะเป็นอะไรคะก็เรารักกัน
อย่ามาเถียงอยู่นี้ยังไงก็รักกันไม่ได้เข้าบ้านเดี๋ยวนี้เพ้อเจ้อตลอดเวลาเลย
ไม่นิวจะรอเต๋ายังไงเต๋าก็ต้องมารับนิว
นั่งรอมันไปเลยไม่มีปัญญามารับแกหรอก
เต๋า เธอมารับฉันแล้วเหรอแต่ ทำไมเธอถึงใส่ชุดนี้ล่ะ
ผมจับได้ใบแดงครับ ถึงเวลาแล้วผมจะต้องไปรับใช้ชาติ
แล้วไหนเธอบอกจะมารับฉันไง
คุณหนูรอผมอีก2 ปีนะครับ ผมไปก่อนนะครับคุณหนู
ฉันจะรอเธอนะเต๋า